สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื้อนๆทุกๆคน วันนี้ป้าเอครัวหลังบ้านจะมาจวนเปื้อนๆทำกับข้าวนะเจ้า กับข้าววันนี้เราจะยำดอกแกนานะเจ้า สีขาวๆนี่คือดอกแกนานะเจ้า รสชาติเปิ้นจะออกขมๆหน่อยนะเจ้า เราจะยำพร้อมกับถั่วฝักยาวตวยนะเจ้า ใส่แคบหมู น้ำพริกของเปิ้ลก็จะใช้พริกแห้งหอมแดงหอมขาวนะเจ้า เราจะใส่ข่าตัวนะเจ้า ข่าแก่ซอยนี่นะเจ้า แล้วกะปิปลาร้าสับกับเกลือนี่ป้าเอจะไปทำน้ำเจียวเปิ้ลนะเจ้า เราไปเจียวน้ำปลาร้ากันก่อน เตรียมไว้นะเจ้า แล้วป้าเอขอมาใส่ จริงๆแล้วดอกแกนานี่นะเจ้า เปิ้ลจะมีเกสรข้างในเปิ้ลเนาะ เดี๋ยวเรามาไซเอาเกสรเปิ้นออกก่อน แล้วเราไปตั้งหม้อลวกน้ำกันนะเจ้า เราจะเอาดอกแกนากับถั่วฝักยาวนี่ไปลวกก่อน แล้วมาทำการยำกันนะเจ้า อันนี้นะเจ้าจะเป็นต้นของดอกแกนานะเจ้า เปิ้นจะหล่นตอนช่วงเช้าๆนะเจ้า เจียวน้ำปลาฮ้า กะปินะเจ้า เพื่อทำน้ำซุปเอามายำกันนะเจ้า น้ำต้มก็เดือดขนาดแล้วนะเจ้า อันดับแรกเราจะใส่บะถั่วฝักยาวนี่นะเจ้าลงไปก่อนนะเจ้า พอดีป้าเอกึดใจได้นะเจ้าว่าหลังบ้าน มีบะแขว้งนะเจ้า ก็เลยล่นไปเก็บบะแขว้งมาใส่ตวย นี่นะเจ้า อันนี้คือบะแขว้ง เราจะเอาลวก ตวยถั่วฝักยาวนี่นะเจ้า เดี๋ยวดอกแกนาเราก็ลวกอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถั่วกับบะแขว้งเนี่ย เปิ้นจะสุกจ๋าเนาะ นี่นะเจ้า ถั่วฝักยาวกับบะแขว้งก็สุกแล้วนะเจ้า เราก็ตักออกมาพักเลย รอเปิ้นเย็นแล้วเราค่อยมาซอยเปิ้นนะเจ้า นี่นะเจ้า ดอกแกนี่เปิ้นจะเปื่อย ค่อนข้างเวยหน่อยนะเจ้า มาเจ้า ถั่วฝักยาวก็เย็นแล้วนะเจ้า เราเอาถั่วฝักยาวมาซอยก่อนเลยนะเจ้า แล้วเราค่อยซอยดอกแกนาตามไปทีหลังนะเจ้า ซอยก็ประมาณนี้ ถั่วฝักยาวนี่เป็นถั่วที่เก็บมาจากสวนแบบสดๆเลยนะเจ้า นี่เลย เฮาก็เอามารวมกับบ่าแขว้งนี่เลยนะเจ้า อันนี้นะเจ้า ถั่วฝักยาว ดอกแคนา บ่าแขว้งนะเจ้า เฮาก็ซอยเสร็จเรียบร้อยละ เฮามาเตรียมก๋านยำกั๋นเลยเจ้า ยำเสร็จเรียบร้อย เฮาก็เอาไปส้มน้ำมันนะเจ้า อันนี้น้ำพริกป้าเอก็ต๋ำได้แล้วนะเจ้า เฮาก็ก้อยใส่ลงไปดูว่ามันเผ็ด ก็ใส่น้อยนะเจ้า ถ้ามันบ่เผ็ดก็เพิ่มเข้าไปแหม อันนี้นะเจ้า แล้วก็อันนี้จะน้ำเจียวกะปิปลาร้าสับนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ยำในหม้อนี่เลย ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย เดี๋ยวเฮาไปส้มน้ำมันเสร็จเรียบร้อย เฮาค่อยตุ๊บแคบหมูเข้าใส่นะเจ้า มันจะหอมข่า แล้วก็จะหอมดอกแคนา เปิ้นจะมีกลิ่นเฉพาะของเปิ้นนะเจ้า โอเค เดี๋ยวปี้เอขอชิมรสชาติเปิ้นก่อนเน่อ โอเคเลย กลมกล่อมมากเลย ไป เดี๋ยวเฮาไปส้มน้ำมันเลยเจ้า มาเจ้า เฮามาตั้งหม้อส้มน้ำมันกั๋นเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เอากระเทียมลงไปส้มเลย โอเค เอาดอกแคยำกั๋นนี้นะเจ้า ลงไปเลย ส้มไปเลย เพิ่มความหอมขึ้นมาแหมตั้งนักเลยนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่ายำดอกแคนานะเจ้า ถั่วฝักยาว บ่าแขว้งนะเจ้า จะว่ายำสามสหายอี้ก็ได้นะเจ้า นี่เลย นี่แคบหมูป้าเอก็ตุ๊บเสร็จเรียบร้อยก็ใส่เข้าไปเลย เหมาะขนาดเลย ยำดอกแคนาก็แปลว่าเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮามากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า มาเจ้า ยำสามสหาย ดอกแคนา ถั่วฟักยาว บ่าแขว้งก็เสร็จแล้วนะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า สวัสดีเจ้า